สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังสนใจอยากได้รถกระบะตู้ทึบนะคะไว้สำหรับใช้งานคันนี้สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้เลยค่ะ กับ อีซูซุ ดีแมกซ์ คันนี้นะคะ ลูกค้าเรามาเดินดูรอบรถกันค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับกระบะตู้ทึบนะคะ แถมให้กับลูกค้าฟรีๆเลยค่ะ เรามาดูกระบะด้านหลังกันนะคะ ภายในด้านหลังนะคะเป็นตู้ทึบเลยนะคะลูกค้าสามารถขนของได้ค่ะ เราลองไปดูภายในกันต่อนะคะ ภายในตัวนี้นะคะเป็นกระบะตอนเดียวนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวไปดูตัวเครื่องด้านหน้ากันนะคะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่องเดิมๆนะคะ หากลูกค้านะคะที่กำลังหารถไว้ใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถตอบโจทย์กับลูกค้าได้ดีเลยค่ะ หากลูกค้านะคะท่านไหนนะคะ ที่กำลังสนใจนะคะอยากหารถนะคะ สามารถสนใจสอบถามมาที่เพจเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ